ต่อไปนะคะ เรียนเชิญท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ไวกูณฑ์ทองอร่าม อดีตสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติ อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีค่ะ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ท่านกรรมาธิการ ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติที่ที่เคารพทุกท่านครับ ผมไวกูณฑ์ทองอร่าม สมาชิกลำดับที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ท่านประธานครับ คง เป็นที่ ยอมรับหรือรับทราบกันอยู่แล้วนะครับว่านักการเมืองของบ้านเราทั้งระดับท้องถิ่น หรือระดับชาติ ล้วนแต่มีปัญหาทั้งสิ้น มุ่งเข้ามากอบโกยเพื่อผลประโยชน์ของตนเองทุจริตคอร์รัปชัน ใช้อำนาจนิยม สร้างอภิสิทธิชน เรานี่เป็นปัญหาที่ ค้างคาอยู่ที่ปปชสตงหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง กองมหาศาล ห้าปีสิบปียังพิจารณาไม่เสร็จในแต่ละเรื่อง เหล่านี้เป็นสิ่งที่เราต้อง จัดการและแก้ไข เพื่อที่จะให้ประเทศไทยเราเนี่ย เดินต่อไปได้ด้วยความ มั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืน หากแก้สิ่งเหล่านี้ไม่ได้ ยาก ที่เราจะนำประเทศของเราไป โดยเฉพาะไปสู่การเป็น สี่จุดศูนย์ เพราะว่ามีทั้งเหลือบมีทั้งทากคอยดูด เลือดดูดกลืนกินสิ่งเหล่านี้อยู่ตลอดเวลา งบประมาณที่จัดสรรลงไปนั้น ร้อยบาทอาจจะไปถึงมือประชาชนที่ใช้ประโยชน์ได้ ไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหล่านี้เป็นสิ่งที่เราตระหนักอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่แก้ด้วยการวางพื้นฐานการเมืองหรือวัฒนธรรมที่ดีนั้น ก็เป็นสิ่งที่น่าจะเสียใจ ท่านประธานครับ ท่านต้องยอมรับเราต้อง ยอมรับว่าเมื่อคนของเรามีปัญหานั้นการแก้ปัญหามันก็ต้องแก้ที่คน ระบบหรือวัฒนธรรมการเมืองของเราไม่ดีหรือนักการเมืองของเราไม่ดี มันก็เกิดจากคนทั้งนั้นแหละครับต้นตอที่สำคัญที่สุดคือคน เราต้องพัฒนาคนครับ และสิ่งสำคัญที่จะเกิดขึ้นกับการพัฒนาคนหรือเป้าประสงค์ที่เราจะพัฒนาก็คือความมีคุณธรรม และโดยคุณธรรมที่สำคัญที่สุดคือการมีวินัย เมื่อมีวินัยมีคุณธรรมอย่างเดียวปัญหาหลายอย่างมาลายสลายไปสิ้นครับ เมื่อเขามีวินัยเขาเคารพกฎหมายเคารพกติกาบ้านเมือง ไม่ฝ่าฝืนกฎหมายไม่ไปซื้อสิทธิ์ขายเสียงมันก็ หลายปัญหามันมาลายหายไป เพราะฉะนั้นเมื่อเราจะพัฒนาคน ให้มีวินัย ให้มีน้ำใจนักกีฬา sporting spirit รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยเล่นตามกติกาเคารพกฎหมาย เราสร้างคนเหล่านี้ขึ้นมาได้เหมือนกับเฉกเช่นนานาประเทศเขาก็ทำเข้าได้แล้วก็ไม่ใช่เป็นสิ่งที่เราไม่สามารถจะทำได้เพียงแต่ว่า เรายังไม่ได้รวม ผนึกกำลังหรือสร้างยุทธศาสตร์ที่ชัดเจน เช่นเดียวกันนะครับขณะนี้เราก็ต่างคนต่างทำในการที่จะพัฒนา ภาคพลเมืองหรือพัฒนาระบอบการเมืองให้มีความเข้มแข็งไม่ว่าจะเป็นสถาบันพระปกเกล้าภาคพลเมืองอะไรกันเยอะแยะหมดนะครับภาคประชาชน รัฐสภาก็ทำ นะครับบางครั้งก็มีเงินมาก็ไปทำการส่งเสริมประชาธิปไตย การปกครองระบอบประชาธิปไตยในระบบรัฐสภาอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขทำไปปีสองปีก็หยุด ผมจำได้เมื่อปี สี่สิบ ผมเคยไปศึกษาดูงานเรื่องการเมืองการปกครองระบอบประชาธิปไตยในระบบรัฐสภา กับคณะของรัฐสภาโดยการนำของท่าน วันมูฮัมหมัดนอมาทา แล้วก็ทำอยู่ปีเดียวแล้วก็หายก็เหมือนไฟไหม้ฟาง เพราะฉะนั้นการพัฒนาคนนะครับหน่วยงานที่มีหน้าที่หลักในการพัฒนาคนทั้งคนในระบบการศึกษาและนอกระบบการศึกษาก็คือ กระทรวงศึกษาธิการ ท่านกรรมาธิการครับท่านต้องจับกระทรวงศึกษาธิการหรือจับรัฐบาลให้กำหนดให้กระทรวงศึกษาธิการเนี่ยกำหนดนโยบายชัดเจนในการที่จะพัฒนานักเรียน หรือจะพัฒนาบัณฑิตของเขาเนี่ยให้มีคุณลักษณะอย่างไร นอกจากมีองค์ความรู้แล้วให้มีความเป็นประชาธิปไตยหรือมีความเป็นพลเมืองดีเขาทำได้ครับเขามีเครื่องไม้เครื่องมือเขาสร้างหลักสูตรได้ท่านไม่ต้องไปขับเคลื่อนไอ้ ไอ้กิจกรรมต่อเนื่องของท่านในหน้ายี่สิบห้าที่ให้เรา ให้สมาชิกแต่ละท่านดูว่าท่านไปทำนู่นทำนี่ทำนี่ ถ้าท่านสามารถไปกำหนดในยุทธศาสตร์ของกระทรวงศึกษาธิการ ให้กำหนดไปเลยตั้งแต่ระดับ ปฐมวัยขึ้นมานะครับว่านอกจาก คุณลักษณะของความรู้ ทางด้านต่างๆพฤติกรรมนิสัยต่างๆการคิดเป็น ความเป็นพลเมืองดีความรู้ความเข้าใจในการปกครองระบอบประชาธิปไตยในระบบรัฐสภาต้องเกิดเขาทำได้ครับนอก ในโรงเรียนเขาก็ทำได้ตั้งแต่อนุบาลจนถึงมัธยมปลาย หรือมหาวิทยาลัยเอาแค่มัธยมปลายแต่ทำให้ดีเถอะ นะครับ โรงเรียนในร้อยตำรวจโรงเรียนทหารตำรวจเขายังสร้างวินัย นักเรียนหรือลูกศิษย์ของเขาได้เป็นอย่างดี ทำไมเราจะทำไม่ได้ นอกจากนั้นคนที่อยู่นอกระบบการศึกษาก็มีกศน.นะครับ ดำเนินการอยู่แล้ว หน่วยงานที่จะช่วยเสริมภาคประชาชนนั้นอาจจะมีไม่เท่าไหร่นะครับหรือจะมอบให้กระทรวงศึกษาธิการหรือมหาดไทยหรืออะไรก็ทำไปเลย แล้วก็ขอให้ทำต่อเนื่องโดยถือเป็น วาระของชาติในการที่จะสร้าง ความเป็น คนที่มีวินัยมีคุณธรรมเพราะ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่สำคัญสำคัญมาก ในการที่จะพัฒนาประเทศชาติให้มีความเข้มแข็งเราต้องอาศัยคน นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราพุ่งเป้าลงไปใน การพัฒนาคน ผมว่าเราเดินถูกทาง และเราก็ฟูมฟักให้ สถาบันการศึกษาหรือกระทรวงศึกษาธิการกำหนดตัวชี้วัดให้ชัดเจน สถาบันการศึกษาต้องมีตัวชี้วัดวัดได้เลยว่าเด็กท่านมีความเป็นพลเมืองดีมีความ เป็น ประชาธิปไตยอย่างไร นะครับสร้างตัวชี้วัดสร้างเกณฑ์ตรวจสอบประเมินผลขึ้นมาแล้วก็เอานำผลนั้นมาใช้ในการ บริหารจัดการ ผมมั่นใจว่าจะเกิดประโยชน์อย่างแท้จริง เรื่องที่สองนะครับ ในหน้าสิบสาม ข้อที่สองแผนการมีส่วนร่วมของภาคประชาชน ก็อยากจะท้วงติงนิดนึงนะครับ ในบางส่วนของการที่ท่านได้กำหนดมาเช่นวงเล็บ หนึ่งจุดสอง ให้ท้องถิ่นออกประกาศกำหนดระบบคุณธรรมของนักการเมืองในชุมชน ท้องถิ่นเขตเลือกตั้งของตน ซึ่งเป็นกระบวนการและเครื่องมือชี้วัดในการสรรหาการกองผู้สมัครรับเลือกตั้งวงเล็บระบบคุณธรรม ให้ยึดถือหลักพื้นฐานประเพณีวัฒนธรรมและศาสนาของท้องถิ่นนั้นเป็นหลัก ตัวนี้นะครับผมมองว่าจะเป็นปัญหาในอนาคตเพราะว่ามาตรฐานแต่ละท้องถิ่นนั้นมีความแตกต่างแตกต่างกัน และได้กำหนดในสิ่งที่เป็น รูปธรรมคือคุณธรรม เป็นเรื่องที่ จะเกิดปัญหาได้อย่างเช่นยกง่ายๆยกตัวอย่างง่ายๆจังหวัดหนึ่งบอกว่าคนที่เคย ล้มละลายไม่สามารถสมัครได้ยกตัวอย่างนะครับแต่จังหวัดติดกัน กำหนดว่าผู้ล้มละลายไม่ให้สมัคร แค่เคยกับผู้ล้มละลายเนี่ยไอ้จังหวัดหนึ่ง กำหนดอย่างจังหวัดหนึ่งกำหนดอย่างจังหวัดที่กำหนดว่าเคยล้มละลาย เพราะฉะนั้นคนที่เคยล้มละลายมาตั้งแต่สมัยไหนก็สมัครไม่ได้ถึงแม้ว่าจะเกิด พ้นมาสภาพมาแล้วก็ตาม แต่ไอ้จังหวัดนี้กำหนดว่าผู้ล้มละลายเพราะฉะนั้นคนเคยล้มละลายก็สมัครได้ หรืออาจไปกำหนดอย่างอื่นอีกเยอะแยะนะครับซึ่งจะเป็นเป็นปัญหาใน การ ปฏิบัติเนื่องจากเป็นสิ่งที่มันเป็น นามธรรม และโดยเฉพาะข้อ หนึ่งจุดสาม ผู้ผู้รับผู้สมัครรับเลือกตั้งเพื่อเป็นนักการเมืองจะต้อง ผ่านเกณฑ์มาตรฐานระบบคุณธรรมใน ชุมชนท้องถิ่นและระบบคุณธรรมแห่งชาติก็เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้น สามสี่ ข้อเนี่ยนะครับรวมทั้งข้อ หนึ่งจุดห้า นักการเมืองที่ได้รับการเลือกตั้ง ได้รับการเลือกตั้งเลือกตั้งจะต้องถูกตรวจสอบและส่งเสริมในระบบคุณธรรมทุกๆหนึ่งปี นะครับ ถ้าเผื่อว่า ผู้ตรวจนั้นท่านเอามาจากไหนนะครับการตรวจท่านตรวจอะไรยังไง ถึงแม้ว่าท่านจะต้องไปสร้างเกณฑ์ขึ้นมาแต่ผมว่าระบบนี้มันจะเป็นปัญหาถ้าหากว่าเราไม่มีความชัดเจนในส่วนนี้ นะครับไม่มีมาตรฐานที่เป็นมาตรฐานเดียวกัน และไม่เป็น ไม่ ไม่เป็นการไม่มีการกำหนดไว้ ให้ชัดเจนให้ผู้ ที่จะเข้ามาเป็นนักการเมืองได้รับทราบแต่เบื้องต้นก็ยากที่จะเกิดความสำเร็จในการปฏิบัติครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ